สำหรับตอนนี้ก็ยังเป็นประเด็นดราม่าอยู่พี่น้องนะคะ เรื่องของทางด้านน้องเพลงพิมพ์ลดานะคะ ว่าน้องอยากจะไปขึ้นกับวงแสงทองฟินแลนด์จริงๆ หรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนหน้านี้สำหรับทางด้านค่ายโตเกียวมิวสิค เพิ่นได้มีการให้ศิลปินที่อยู่ในค่ายแนะนำตัวพี่น้องนะคะ แล้วทุกคนล้วนแต่ใช้นามสกุลโตเกียวมิวสิค แต่น้องเพลงพิมพ์ลดานะคะบ่ได้ใช้นามสกุลโตเกียวมิวสิค น้องเพลงพิมพ์ลดานะคะ แนะนำตัวว่าเพลงพิมพ์ลดาซื่อๆ พี่น้อง แต่คนอื่นอย่างทางด้านน้องซีแกรม อย่างครูชินจังพี่น้องนะคะ ใส่นามสกุลโตเกียวมิวสิคตามท้ายนะคะ แล้วทางด้านน้องเพลงพิมพ์ลดา พอบ่ได้ใส่นามสกุลโตเกียวมิวสิคนะคะ ในการแนะนำตัว FC แฟนคลับก็พากันทัวร์ลงน้องเพลงยับพี่น้องนะคะ ทำไมน้องถึงไม่กล้าใช้นามสกุลโตเกียวมิวสิคนะคะ อยากจะไปวงแสงทองฟินแลนด์นะคะ ตามที่เป็นข่าวลือจริงๆ หรือเปล่าพะนะพี่น้องนะคะ พอน้องเพลงนะคะบ่ได้ใช้นามสกุลโตเกียวมิวสิค FC แฟนคลับก็พากันทัวร์มาลงน้องยับพี่น้องนะคะ พากันไปว่าให้น้องสารพัดอย่างนะคะ ว่าน้องลืมบุญคุณนะคะ ลืมบุญคุณที่ค่ายโตเกียวมิวสิคได้เฮ็ดเพลงให้ ได้สร้างเพลงให้ ก็คือเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนพี่น้อง สำหรับเพลงเพลงนี้ค่ายโตเกียวมิวสิคนะคะก็เป็นคนเฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นให้น้องเพลงนะคะ หลายคนก็พากันว่าลืมบุญคุณ น้องลืมบุญคุณหรือเปล่านะคะ ก่อนหน้านี้พี่น้องนะคะ สำหรับทางด้านน้องเพลงพิมพ์ลดานะคะ ก็ได้ไปขึ้นร้องบนเวทีแสงทองฟินแลนด์ ก็ได้เป็นศิลปินรับเชิญนั่นล่ะพี่น้อง มื้อคืนนี้น้องเพลงก็ได้ไปขึ้นกับแสงทองฟินแลนด์อีกพี่น้องนะคะ ก็เป็นศิลปินรับเชิญเนาะพี่น้องเนาะนะคะ หลังจากที่ขึ้นกับโตเกียวมิวสิคนะคะ น้องก็แล่นมาขึ้นวงแสงทองฟินแลนด์นะคะ แล้วก็บ่หนำซ้ำพี่น้อง ทางด้านน้องเพลงพิมพ์ลดา ยังเคยได้ให้สัมภาษณ์กับทางด้านสำนักข่าวพี่น้องหลายช่องด้วยกันนะคะ ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนี่ล่ะพี่น้องนะคะ ว่าทางด้านบอสบิ๊กกับทางด้านแพรวพราวแสงทองนะคะ น้องรู้สึกยังไงเมื่อทั้งคู่แตกแยกกันนะคะ ทางด้านน้องเพลงก็เลยว่า หนูก็เฮ็ดได้เพียงแค่ส่งกำลังใจนะคะ เพราะน้องก็รักทั้งสอง รักทั้งแม่แพรว รักทั้งพ่อบิ๊กนะคะ เพราะว่าทั้งสองก็ถือว่าเป็นคนที่ได้ให้โอกาสน้องนะคะ มายืนอยู่ตรงจุดๆ นี้นะคะ น้องก็รักทั้งสองนะคะ น้องก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสอง น้องก็ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะคะ พอทางด้านน้องเพลงนะคะ ได้เว้าแบบนี้นะคะ ทางด้านสำนักข่าวก็เลยได้ถามไปอีกนะคะ ถามหลายเรื่องพี่น้องนะคะ แล้วก็ถามเหมือนประมาณแบบว่า น้องอยากเป็นอิหยังประมาณนี้นะ น้องเพลงก็ตอบอย่างชัดเจนนะคะว่าน้องอยากจะเป็นหมอลำนะคะ พอน้องเพลงตอบแบบนี้ FC แฟนคลับก็เข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นพี่น้อง ถ้าน้องเพลงอยากจะเป็นหมอลำนะคะ ก็ต้องไปหาทางด้านแม่แพรวพราวแสงทอง เพราะว่าสำหรับแพรวพราวแสงทองก็เป็นหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิสามารถฝึกร้องฝึกลำให้น้องได้นะคะ คันหาน้องอยากเป็นหมอร้องหมอลำนะคะ น้องก็น่าสิอยากจะไปขึ้นกับวงแสงทองฟินแลนด์หรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่รู้นะคะว่าน้องรู้สึกยังไง น้องคิดยังไงนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้พี่น้อง สำหรับทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เพิ่นก็เคยได้ออกมาโพสต์เนาะพี่น้องเนาะ เรียกได้ว่าพ่อทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ FC แฟนคลับกะโยงไปหาน้องเพลงกันสนั่นพี่น้องนะคะว่า ต้องใช่น้องเพลงแน่ๆ ที่ทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ได้มีการโพสต์ถึงนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะว่าทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก่อนหน้านี้นะคะ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ว่าจั่งใดนะคะ นี่พี่น้องนะคะ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ เรียกได้ว่าโพสต์ยาวพี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่า โตเกียวมิวสิกนะคะ วงเล็บศิลปินเก่า ใครจะอยู่หรือใครจะไปไหน ผมไม่บังคับใคร เอาที่ตัวศิลปินรู้สึก จะอยู่ที่นี่หรือจะไปที่ไหนที่สบายใจนะครับ คือผมพร้อมสนับสนุนศิลปินหน้าใหม่เสมอ เอาความสบายใจนะครับ สัญญาเอกสารผมคืนได้หมด ใครอึดอัด เพราะผมจะเริ่มออดิชั่นปั้นเพชรวันที่ 1 2 3 4 เมษายน เปิดรับออดิชั่นนักร้องใหม่เพิ่มครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่า อันนี้เดี๋ยวค่อยหาวันแถลงการณ์นะครับ ค่าปรับก็ไม่ต้องเสียนะคะ ไม่รับค่ะ พะนะพี่น้อง นี่คือโพสต์ของทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับชาวเน็ตก็พากันแห่โยงไปหาน้องเพลงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันกะ หลายคนก็ว่ามันกะชัดเจนนะคะว่าต้องเป็นน้องเพลงแน่ๆ พี่น้องนะคะ แล้วก็นะคะที่น่าแปลกใจมากกว่านั้นพี่น้องนะคะ อีหยังวะตินะคะ ที่แฟนเพจของน้องเพลงพิมรดาพี่น้องนะคะ ตอนนี้ยังใส่นามสกุลเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์แฟนเพจอยู่พี่น้อง ก็ยังได้ใส่นามสกุลแสงทองฟินแลนด์อยู่นะคะ FC แฟนคลับก็คือสิสงสัยอยู่นะคะพี่น้องนะคะว่า เอ๊ะ อะไรยังไงนะนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะน้องเพลงได้ไปขึ้นกับค่ายโตเกียวมิวสิกเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็น้องเพลงก็ได้แล่นไปขึ้นกับแสงทองฟินแลนด์ในคืนคืนเดียวกันพี่น้องนะคะ แล้วน้องก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะ ที่เพจเพจนี้พี่น้อง เพจเพลงพิมรดา แสงทองฟินแลนด์แฟนเพจนะคะว่า ขอบคุณเวทีที่ 1 โตเกียวมิวสิก ขอบคุณพ่อบิ๊ก หนูฮักพ่อบิ๊กเด้อจ้า และขอบคุณแฟนๆ ทางไลฟ์สด ขอบคุณบ้านฮักนะคะ ขอบคุณเวทีที่ 2 บ้านแสงทองฟินแลนด์ ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงที่รอต้อนรับน้องเพลง ขอบคุณเจ้าภาพค่ะ ขอบคุณหมูกระทะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจ ขอบคุณแม่แพรว แม่ยุ้ย ขอบคุณบ้านฮักที่รักและเมตตาหนู พะนะพี่น้อง นี่คือโพสต์ของทางด้านน้องเพลงพิมพ์ลดา ผ่านเพจเพจนี้นะคะ แล้วเป็นจั่งใดบัดนี้พี่น้องนะคะ ทางด้านแม่น้องเพลงพี่น้องนะคะ แม่น้องเพลงพิมพ์ลดาได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับหลายคนก็พากันว่า เอ๊ะ ทางด้านแม่น้องเพลงนะคะ ต้องการที่จะออกมาเตือนสติน้องเพลงหรือเปล่านะคะ แม่น้องเพลงนะคะโพสต์ว่า จั่งใดอีหล่าก็อย่าลืมบุญคุณที่ท่านทั้งสามนะคะ ที่ได้ให้โอกาสเด้ออีหล่า อิหยังก็บ่ท่อความดี ทุกอย่างบนโลกใบนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป หากวันนี้เราทำดีคิดดีพูดดี ปากและใจดีไม่คิดร้ายต่อใคร ไม่เอาดีเข้าตัวความชั่วให้คนอื่น มันคือสิ่งที่ดีและประเสริฐที่สุดแล้วนะคะ ใครไม่รู้แต่เรารู้ แม่เชื่อว่าบุญและความกตัญญูจะเป็นเกราะป้องกันเราจากทุกสิ่ง แฮชแท็ก แม่เชื่อมั่นในความดีและความฮักความศรัทธา จงขอบคุณและขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นล้วนแฝงไว้ด้วยบทเรียนที่แสนมีค่าให้ตัวมันเสมอ ใจคนนี่แหละ เบิ่งยากที่สุดละ ให้ภาพได้เล่าเรื่องและบรรยาย ทุกคนต่างรักครอบครัวและลูกของตัวเอง ฮักยายฮักลูก นี่คือโพสต์ของทางด้านแม่น้องเพลงพิมพ์ลดาพี่น้อง ได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ แล้วทางด้านแพรวพราวแสงทอง ก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับทางด้านแม่น้องเพลงนะคะ เป็นอีโมจิรูปหัวใจพี่น้องนะคะ FC แฟนคลับก็พากันว่าพอแม่น้องเพลงได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้ จะเป็นการออกมาเตือนสติน้องเพลงหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้องก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะคะ บ่รู้นะคะว่าจะเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาสนั่นโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็คำว่าสวัสดีค่ะ